เตรียมให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวน้ำ ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ว่าน้ำจะท่วมบ้านเราหรือไม่ท่วม สิ่งหนึ่งที่เราพอทำได้คือ การเตรียมบ้านของเราให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ แม้ยามที่ภัยมาเราก็ยังดูแลตัวเองได้ และไม่ตกเป็นผู้ประสบภัย อย่าเพิ่งคิดว่าการเตรียมบ้านเพื่อรับมือน้ำท่วมเป็นเรื่องยุ่งยาก เพียงตั้งสติ และค่อยๆ ตรวจสอบบ้านของคุณตาม 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจสอบรอบบ้าน ด้วยการดูว่าสถานการณ์น้ำท่วมปัจจุบันในพื้นที่บ้านของคุณเป็นอย่างไรบ้าง หมั่นติดตามสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมเพื่อประเมินสถานการณ์ ตรวจสอบเส้นทางคมนาคมรอบบริเวณบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงจุดที่น้ำท่วม ที่สำคัญที่สุด ควรตรวจสอบหน่วยงานช่วยเหลือที่สำคัญ หรือศูนย์อพยพที่อยู่ใกล้เคียง ควรรู้เส้นทาง หรือเก็บหมายเลขโทรศัพท์ไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ในยามฉุกเฉินที่ต้องการความช่วยเหลือ 2. จัดการสินทรัพย์ แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ การป้องกันน้ำเข้า และการจัดการกับข้าวของต่างๆ สำหรับการป้องกันน้ำเข้า อันดับแรกคือ การปิดประตูหน้าต่างที่อยู่ต่ำ จากนั้นจัดการกับรอยต่อตามจุดต่างๆ เช่น รอยต่อประตู รอยต่ออิฐ รอยร้าว รอยต่อรอบสายไฟหรือสายโทรศัพท์ รวมถึงปลั๊กไฟและสวิตช์ จัดการใช้ซิลิโคนปิดรอยต่อทุกอย่างที่อยู่ต่ำให้สนิท อย่ามัวแต่สนใจน้ำด้านบนจนลืมอุดน้ำที่อาจดันมาจากด้านล่าง ทั้งจากท่อน้ำทิ้ง อ่างล้างหน้า และโถสุขภัณฑ์ รวมถึงสนามหญ้าในบริเวณบ้านเอง ก็เป็นจุดที่น้ำจะดันซึมผ่านดินเข้ามาได้ สิ่งที่ควรคำนึงในการปิดบ้านไม่ใช่แค่น้ำ เพราะช่องว่างเหนือน้ำขึ้นมา อาจเป็นจุดที่มีสัตว์มีพิษหรืออันตรายอื่นๆเข้ามาได้ ควรปิดหรือเฝ้าระวังให้ดี เมื่อป้องกันน้ำเข้าแล้ว จึงหันมาจัดการกับข้าวของต่างๆ บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงควรอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงลดภาระที่ต้องดูแล ทรัพย์สินขนาดเล็กที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ควรขนย้ายขึ้นชั้นบนเพื่อความปลอดภัย โดยเฉพาะเอกสารสำคัญทั้งหลาย ควรหุ้มวัสดุกันน้ำให้ดี และรวบรวมไว้ที่เดียวกัน หากเป็นทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรืออื่น ๆ ที่ไม่สะดวกต่อการขนย้าย จัดการหาทางป้องกันให้เรียบร้อย และที่สำคัญที่สุด ควรปิดแก๊สและตัดวงจรไฟฟ้า เพราะอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ หากมีการแยกเบรกเกอร์กับชั้นบน สามารถตัดวงจรแต่ชั้นล่างได้ ส่วนทรัพย์สินขนาดใหญ่อย่างรถยนต์ ควรหาทางจอดในที่สูงเพื่อหนีน้ำ แต่หากหาที่จอดไม่ได้ ให้ลองศึกษาวิธีการคลุมรถส่วนล่าง เพื่อปกป้องเครื่องยนต์ดูครับ 3. เตรียมอยู่กับน้ำ เพื่อให้เราสบายใจว่ายังอยู่ได้แม้ภัยมา โดยเน้นที่การเตรียมพร้อมแต่พอดี เพราะปริมาณของที่มากเกินไป แทนที่จะกลายเป็นสิ่งช่วยเหลือ อาจกลายเป็นภาระแทนได้ ก่อนที่จะเตรียมสิ่งของควรดูแลเรื่องคนก่อนเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะเด็กผู้ป่วยคนชราควรอพยพไปยังจุดปลอดภัยให้เร็วที่สุด เมื่อคนพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการจัดชุดยังชีพของเราเองโดยเริ่มจากนับจำนวนคนในครอบครัวของเราเพื่อประเมินสถานการณ์การเตรียมของอย่างสมเหตุสมผลประกอบด้วย น้ำเพื่อตัดกังวลกับสถานการณ์น้ำดื่มขาดตลาดเราควรมองหาซื้อเครื่องกรองน้ำไว้เป็นของตัวเองเตรียมภาชนะไว้รองดื่มน้ำรวมถึงสารทำความสะอาดเช่นน้ำยาล้างจานเป็นต้น อาหารสำเร็จรูปจะช่วยให้เราอยู่ในภาวะฉุกเฉินได้นานขึ้นควรเลือกอาหารสำเร็จรูปที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าช่วยปรุงของจำพวกอาหารแช่แข็งอาจอุ่นกินไม่ได้หากไฟโดนตัดและควรเตรียมที่เปิดกระป๋องหรือเตาแก๊สพกพาเล็กๆไว้ใช้ในยามฉุกเฉินส่วนจำพวกของมีคมต่างๆให้หาที่เก็บที่มิดชิดป้องกันอันตรายยามน้ำมาและควรมีถุงดำเตรียมไว้ด้วย การเตรียมยาควรเตรียมตั้งแต่ยาทั่วไป ยาสำหรับโรคประจำตัวสำหรับแมลงสัตว์กัดต่อยรวมถึงยากันยุง เพราะน้ำท่วมจะทำให้ยุงชุมเป็นพิเศษและควรเตรียมความพร้อมเรื่องการขับถ่ายโดยศึกษาวิธีการทำส้วมฉุกเฉินเอาไว้ด้วย เตรียมอุปกรณ์เพื่อการสื่อสารฉุกเฉินเช่นแบตเตอรี่โทรศัพท์สำรองหรือเครื่องรับวิทยุพกพา และควรมีอุปกรณ์เพื่อขอความช่วยเหลือเช่นเสื้อชูชีพหรือนกหวีด แม้สิ่งที่เราต้องดูแลในภาวะน้ำท่วมจะเยอะแต่หากคิดให้ดีๆแล้วทุกสิ่งก็ล้วนคิดมาจากชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นตรวจสอบรอบบ้านจัดการสินทรัพย์เตรียมอยู่กับน้ำ หากคุณตั้งสติและค่อยๆคิดตาม3ขั้นตอนดังกล่าวการรับมือน้ำท่วมก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เราได้รวบรวมลิงก์ที่นำไปสู่ข้อมูลที่จำเป็นไว้ให้คุณในคำบรรยายใต้คลิปนี้แล้วลองศึกษาและเลือกใช้ให้เหมาะกับบ้านคุณนะครับ